เฮ้ย เธอคือใครนะ นี่คือพูดภาษาอังกฤษเหรอ ผมคือ Roxy the Pirate ผมมาจากท้องทะเลอันแห่งไกลบอกผมได้ไปที่นี่ที่ไหน ฉันร็อกแซนวูฟตามมา
เอ้ยนั่น Roxy ใช่ไหม คือเธอแบบเหมือนจะได้โอ้
เฮ้ยเจ้าหนู ฉันคือสิ่งที่เธอชอบมากที่สุดเลยนะ
ผมไม่คิดอย่างนั้นนะ
แกมันไม่ได้เรื่องเลย
เกรกอรี่ เอานี่ไป